เตรียมด้วยมอเตอร์
นี่ก็ตอนที่ว่าข้างในเฟืองตอนที่ดับมันไม่แตกครับ มันไม่แตก
นี่ไปราคาไหนล่ะนี่
เป็นเส้น แต่ว่าไม่
เป็นเส้นนะ เป็นเส้นกับเป็นเส้น เอว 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 ไอ้นู้นไม่ใช่เอว โคตรวิ่ง
นี่ก็วิ่ง นี่เลยถ้าวิ่ง
มัน
อันนู้นเอว
อันนู้นเอว อันนี้โคตรวิ่ง อันนี้แป อันนู้นเครื่องนั้นปั๊ม เดี๋ยวกำลัง
ครบไหมเลยว่าจะ
ครบไหมเลย
อย่างนั้นเลย ตัวเดินเลยต้องข้าง
มันตัวเดิน ตัวเดินต้องป้าตัดโคน
เอาลูกเดียว
ว่ามันตายว่า
แซน โอ้ อันนี้ก็เป็นแซน อันนู้นก็
เรียนทุกวิชาไหม
ทุกวิชาก่อน
แต่ละคันมันอุปกรณ์มันเหมือนกัน แต่ราคามันจะไม่เหมือนกัน
ครับ มัน
เหมือนผมมาส่งตัวหน้า ตัวรถนี่ก็ไม่มีราคา ครับ 20,000 30,000
อันนู้นอะไรมันมาเร็ว
มันเข้ากัน
มันเข้ากัน มันเหลือน้อย
อันนี้มันเท้าไปถึงโน่นตั้งแต่ Cat C Cat D D2 DGC
ครับ
กับรุ่นนี้ก็เหมือนเท้าครับ
คือใจได้เหมือนตัวคุณเลยเนี่ยนี่นะ
ครับ ไอ้เมื่อกี้รุ่นตัวนี้นะ ตัวนี้ต้นไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย
มัน
โน่นนี่เดี๋ยวก็กันไม่ออกมัน
นั่น
แสน 100,000 100,000 นี่เบี้ยแสนปานนี้นี่เอง ไอ้ยา เบี้ยแสนจะระบิด
เติมด้วย
ไม่มีนั่นเลย ไม่มีเย็นเลย ไม่มีนั่นเลย
ตุ้นกัน
ไม่มีเป็นรอยเป็นแผลเลย ของแก๊สแน่นอนจริงว่า
เออ เนี่ยนี่
ครับผม
นี่แหละแก๊ส
จ่ายน้ำมันก๊าซนี่ จ่ายนะ 20 ปี
สวย
ไม่อยากไม่เลยนะ
จำได้แล้ว จำได้แล้ว ติดดึดๆ แล้ว ขี้มันไป อือหือ ไม่ แกว่าหน้าว่าดึก ผมว่าหน้าว่ารุ่ง มัน แกก็ใจ แกทำใจได้ มัน
ไปต้องบินแล้ว ไปอันท็อปแล้ว
เร็วอะไรกันเนาะ มันไม่ได้ดีนะ
ไม่ถึงโมโน่ไงวะ มันลดตำนานนะ โมโน่เนี่ยอัน
ขนาดเล็กนี่
เออ มันติดอยู่ตรงนี้แล้วนี่ คันนี้ติดไม่ต้องเหยียบดับเพลิงแล้ว เอาละ มัน จัดไปลงไว้
น้ำมัน
เออ
น้ำมันเลย
เออ มันติดไปดิ
น้ำมัน ราดไปกับพี่นั่นแหละ น้ำมัน
มาตรงนี้ มาตรงนี้
ไปน้ำมันพอดีนะ ใช่ไหม ตัดไปเลย เดี๋ยว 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 เอา เดี๋ยว เดี๋ยว เอา
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับลุงเอียดดั้มซิ่งครับ คลิปนี้ <laughs> นี่ถ้าเป็นคนอื่นนะครับ เถ้าแก่แบบนี้ไม่จะมาอยู่แบบนี้ คนใหญ่มาอยู่แบบนี้เลยนะ ผมลงสอง ลงสอง
ผมลงสอง
นี่ครับ เถ้าแก่แบบว่าอยู่แบบนี้เลย จำได้เลย จำได้เลย
ผู้ช่วย ครับ โทรเถ้าแก่ถึงว่ามาเที่ยวนี้ว่านี่ ซื้อเหล้าขาวมากัน
ว่าเหล้าแดงยังกดแก่ขวดเลยลูก แล้วแม่นี่ก็ปิดแล้วนะ
เบียร์มีไหม
วะ
เบียร์มีไหม ทางไปไม่มีอะไรกินเลย ซื้อมาสองป๋องเลย ข้าวมีแล้ว ซื้อมาเพื่ออะไร มีแล้ว
ครับ ครับ
ข้าวนี่ข้าว
น้ามีแล้ว เดี๋ยวเตรียมตัวรับอ่ะ เอาใส่ลูกหล่อไปก่อนเลย ใส่ลูกหล่อไปก่อน
ลักเอาส้ม ส้มอันนี้
ครับ โอ้ย ไม่จะใส่ตังค์คนๆ กันนี่ เย่ไปเย่มา เป็นเรื่อง
มันไอ้
นี่มันสาวแต่เล็ก ใจ
มัน
สาวแต่เล็กไป
อ๋อนี่ใช่รถกระบะไปเลย
ใส่ลูกโลกับกระบะตัว เนี่ยเลยรถติดอยู่แก่เท่านี้ละกัน
ใช่ว่าไปนั่น
ไปไหน
ไปนู่นไปสามหกนะครับ
นี่ลูกเอง
เราก็แบบนี้
ไปไหนนะ
สามหกปะตุ้ม
เอาเรา
ไปตามโคก
ทุกโลทุกโลยัง
ทุกโล ทุกโลรถหลง
อ๋อ
รถด่วนติดตุกห้อง ไปละ
เนี่ยที่โลปุ๊บเหมือนกันอะไร อยากเพื่อนเหลาอย่างไรนะ
ไป
โอ้จริง
ได้จอมมั้ย
ฮะ
ได้จอมมั้ย
อ๋อไม่ใช่
ไม่ไปได้รุดการร่มมั้ง
โอ้ผมว่าก้าวน้อยนี่กันไปกรุงเทพ ก็น่าวิ่งทำนี่ก้าวน้อยอยู่แล้ว
อันนั้นรถดำเนี่ยรถร้องเราย่างกันเนี่ย
โอ้ แล้วก็มีตันโอ้
ผมเลย
เอาผมตันไปได้แล้ว
นี่ก็อาจารย์นี่ก็อาจารย์นี่
ละเอียดนี่ยัง เหลืองไปได้เลย
ไม่รู้
นะที่แรกเปล่ามันเหมือนตังก็ยังไม่รู้นะแบบนั้นมัน คนละตัง
อันลูกโลครับลูกโลรีบโลราคาได้ไหมลุงเอฟไปกรุงเทพ
ผมกันเลย
ได้นะ
เขารอแต่เราอย่าง
7,000 6-7,000 ครับ 6-7,000 เหมือนกันได้ นี่เดี๋ยวอะไร
รีบโล
10 โลกันนี้มั้ง
ที่เรา
ไปรีบโลรีบโลไม่แต่ว่า
เห็นว่า
คุยกันอะไรวิ่งนะเนี่ยเดี๋ยวแกช่วย
ไม่นี่ก็ ตาเกกันรถหลง
มีไหมมีครับมานะ
นี่เกนี่เจ้าของรถ
รอของผม
แต่ว่า
ผม
เกี่ยว
ราคาเรา
10 โล
ขึ้นคุยกันเอาเองเลย
เนี่ยคันนี้ก็มัน
นั่นแหละผมบอกไปแล้วผมก็วิ่งมาตรงตาวันนี้นั่นแหละ
นั่นแหละ เอาทุกตาตาอย่างนี้ตาทุกได้เลย ครับ อยู่แล้วขาดเรื่องต้องกับพันเลย
เราต้องทีมงานหน่อยดีว่าเราไปรถมาตั้งลูกพี่
เออลุงเงียบไปรถมาแล้วนั้น
เนี่ยตัวกันนี้ไปฟังกันเดี๋ยว
อันนี้แบบร่างระว่างอันนี้ขึ้นแต่ดีมันจะได้ไม่ต้อง
ตีขึ้นฟัง นั่น
จริงไปไหมครับลุงเงียบกรุงเทพ โน่
มาผมมาผมรับปล่อยนี่มันหลอกที่นั่น
โอ้
ผมยอมรับปัดหวง
อืม
เอาลูกพี่โตไปแล้ว มาเลยเดี๋ยวกันนี้ได้ป่ะ ไม่เจ็บ
ไม่ต้องไปเอาหกโลแล้วหกโลอยู่ในที่อยู่
มาดักขึ้นเดิน
ตกรอเมียอยู่แต่นี่สูงๆเลยป่ะนี่จอดเต็ม
อืม
ผมต้องเข้ากันหวง
ครับ
มันต้องเทวิ่งวิ่งได้ เลยยายตับได้แค่ติ้งเดียวดิ
ไม่อยากจะตัดปั๊มก็ได้แค่นี้
เดี๋ยวว่าตับได้แค่กระจกมัน
<laughs> นึกว่าได้ดู
มาอย่างจุดตรงนี้เลยครับ
อะไรอย่างนี้มันไม่ตับหรือว่าอะไรมันเดินสะดวกว่า
จ่าย จ่าย ผมบอกว่าผมจะไปเหมือนกันแต่ไม่เอาตั้งลมมาโอ้ยหนังไม่ได้ว่าจากพวกนี้มา
อืม ตั้งลมมันพอไหมต้องตั้งอ่ะ
ต้อง
อันนี้เจ้าหวาม
โอ้พ่อตานมาคนก็ได้กันให้แก๊สไอ้มันเด้อ
ตั้งลมแก๊ส
คุณพ่อยัง
ไม่ตั้งลมไหนรถต้องลองตั้งที่
โอ้ มันแต่ว่าแกก็ปิดตันยังอยู่เดียว
ไม่จ่ายที่
น่าจะยัง ตู้ไปเลยนะแต่บนนี้
แต่ว่านี่ไม่เม็ดไหนที่รางพิษก็ไปเอาหนูก็ได้
แก๊สกับรถ แก๊สกับไอ้กลางไม่กัดโดน
อืม
อันนั้นจะคอยกาที่บ้านก็คอยให้กาก็ไปเปลี่ยนนะ
มัน แก๊สเนี่ยกี่บาทนี่
นั่นไง
กูจะตั้งใจเราก็กล่าวอยู่หน่อยเต็ดตรงนี้
เป็นประมาณนั้นนะครับ
เราพูดยาลบ
ตอนนี้เหล็กไหลเขาวิทย์กันจังนะ แต่เหนือคลองไหมอะ เหล็กไหล เหล็กไหล แต่น้ำเหล็กไหล
กระบี่
มันก็ที่กระบี่ ที่ตอนนี้เหล็กไหลเราสักนิดว่าถ้าใครเอามือรับได้คือว่าเหนียว
ไอ้พี่
ไอ้พี่ เหล็กไหลเรา
เนี่ยของแท้
เนี่ยของแท้ นี่ว่าเหล็กไหลอยู่ตอน <laughs> ถ้าเอามือรับได้ แสดงว่า
รับเอาเลย
รับได้ รับเอา ถ้าเหนียวแสดงว่าผ่าน
มันมาเจ๊ว่าตรงนี้แล้วตอนนั้นมันนั่งมันเลยดิน
เขาบอกว่าไปเส้นนู้น มันบอกมันไปไหน
ไม่
ไงนะ
ทำมา
มาจำอยู่เพลงเลยเดี๋ยว
มันแหละ มันนิดติด เป็นเต็กแล้ว นิดติด
ตัวนั้นตัดแคท ไอ้ต้องไอ้บีพอยกตรงนี้ มันนี่มันเนี่ยมัน
โอเคนะ
แต่มันแข็งเนี่ย มันไม่โดด แต่มันหนังมันนั่นเลย มันไม่ไปไหนก็มันอยู่ตรงนั้นเลย
เป็นมวย ถ้าโดดก็เดี๋ยว
ถ้าโดดก็เรียบร้อย แต่ว่าพอหนังมันนั่นก็มัน เพราะว่ามันอยู่ที่มือ มันยึด
โดยตัดมาเสียใช่
ได้
มันขับขึ้นไม่ได้ครับ
ไม่ติดเครื่อง เครื่องติด แต่ว่าต้อง มันรุนอะไรอะ ไม่ตู้หรือว่าที่อยู่ในนู้น เห็นหรือมั้ย เขาเรียกอะไร
ก็มีสองระบีตัวเล็กนะ เครื่อง SOK นะจ๊ะ ของ SOK
มันเครื่องไม่ตู้เหรอ มันจะเครื่องแก๊สที่ใช่ไหม
เดิมทีแก๊ส มันเกิดขึ้นจะไม่ตู้เลย
ใช่ ไม่ แต่ว่าเครื่องมือบางตัวไม่แบบธรรมดา ไม่ตู้ 6D ที่พก แต่ว่าตัวโบปกติเป็นเนี่ยใช่ไหม
SOK เนี่ย
แต่อันนี้มันตัวโบอยู่ ไอ้หัวฉีดอยู่ในมันตัวนี้ อยู่ในเนาะ เนี่ยซักไปแล้วนะ
เดี๋ยวไปซักว่าตัดมาริ้วอะ
เอาซัก ตัดละมาเลยนะ แค่ตรงนั้นเดี๋ยวเอาไปเลย เดี๋ยวบอกไกลนู้น ไปขวดนั่นนะ
เพราะว่ามันก็เครื่องลูกกันนี่นะ เขาไม่ได้ตัวอะไรกันเนาะ
ไม่ เครื่องธรรมดาดิ
ฮะ
ธรรมดา
นี่รู้ไหม
ติดแค่ติดกับนิสสันได้แป๊บนึง เดี๋ยวไปอะไรยัง นั่นไง
อันนี้ก็ไม่ได้
ไม่ใช่ก็ไม่ได้ ธรรมดา ธรรมดา ตัวเขาว่าตัวเล็กไว้ตัวเขาอะ ตัวนี้มั้ย ไม่ เขาว่า 6D ที่พกเลย
เหล็กไหล เหล็กไหล
ตัดสองคันเลย เขาเอานกอันเขาไปตองดูหน้าเจอกันเลย ไม่จะได้เลย
ไอ้ที่ตรงโน้น ที่น้ำมันหมด ได้
พี่ต้องโทรมาแล้วอันนี้
ว่างๆ มั่งนี่ คน
อ้าว ตีแป๊ะเปิดร้านมั้ง เปิดเอา
เจ๊กเปิดแล้วอย่าไป ไอ้เจ๊ก
เอาเจ๊กมา
เออ เจ๊กมาอย่างเจ๊กมา
เจ๊กเปิด เราเปิดเจ๊กมาแล้วก็ได้
นั่นเลย
ไอ้ชาติเขา รู้ไม่ได้ราคาที่เขาตั้งใจเทไปได้
นั่นเลย
ผมว่าเช็ค ไอ้ผีตะเนาะ
แต่ก็แบบเคยมาตอนนี้
เดี๋ยวเวลามันบูดู
กันขึ้นแล้ว
มันบางคนปนเลย
เพราะมันเน้นมันตัวเขาที่การต้องงานปีวันนั้นนะ
นั่นนะ
นัวพวกนัวพวก ครับ พอดีมันมี 10 ล้อที่นี่ได้ พอได้แล้ว เนี่ย รถที่มาที่ตังพอดีแกเอาหกล้อมาช่วยยกของ
ไอ้น้ำมันมันจูดกว่านี้
พอดีเมื่อกี้ไม่ได้ตามแก
โอ้ รัด รัด รัด
ครับ ครับผม ครับผม
ถ้าไม่รัดไม่ได้ คนตัดนั่นเรียบร้อย
รถหกล้อออกมาแล้วอยู่ตรงๆ บอกแล้วก็ผีมาแล้ว มาเลย ได้กับลูกพี่ เอาก็ลูกพี่เดียวกับบอกก็เลยว่าได้แล้ว เนี่ยก็ลูกพี่ตัวนี้นั่นกับผมเนาะ ผมก็อะไรกัน ผมกว่ากลางกว่าได้เป็นอะไร เราจะยกไอ้นี่บ้าง เดี๋ยวมันไม่ใช่ โตมาแล้ว ครับ ครับผม ขึ้นเลยอ่ะ โอ้ ร้อนมาก เอาละ รัดก่อนไหม
รัด GPS อันขึ้นนั่นได้ เผื่อบอกขึ้นป่าไปเลยนู่นเลย เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวผมไปก็ต้องชุมพร ไปถึงสี่แยก มันให้ผมเลี้ยวซ้าย ผมว่าต่อเดียว มันว่าอีก 500 เมตรใช่ไหม ว่าพอเลี้ยวซ้ายถึงไหน พอเลี้ยวซ้ายยูเทิร์นหลบ ไปยูเทิร์นหลบเหลา กลับมาที่กล้วยแดงนี่เหลา ถึงเลี้ยวซ้ายถึง
ไปคนตรงไหนอะ คนตรง
ชุมพร ในเมือง ทางไหนครับ แล้วมันให้ตรงไปก็ถึงเลย มันให้เลี้ยวซ้าย ถึงก็ยูเทิร์นหลบเลย
ว่านั่นแหละ นั่นแหละ แต่ก็ได้ลงกัน GPS เนี่ย
ว่าแล้วผมมาสี่แยกเหลา มัน 500 เมตรถึงเลยใช่ไหม แต่ว่าอยู่ตรงนั้นเนี่ย ต่อเดี๋ยวก็เลี้ยวซ้ายถึงแล้ว
GPS แล้วมันต้องอยู่เรือหลาตีกัน
ไม่ ก็ยูเทิร์นหลบกันเลี้ยวซ้ายแล้ว GPS
มันให้ไปตรงกันถึงแล้ว ตั้งได้กับได้ลักนี่ แต่ว่าเรื่องนั้นตั้งไม่ได้ ต้องได้โทรตามดีวะ
รถอย่าไปตั้ง
มันเราไปโทรตามนี่
กูไปชลบุรีสามเที่ยว ลงกันสามเที่ยว
แล้วผมมาหกล้อไปตกรถที่บ้านผมนี่นะ ก่อนมันเข้าทางรัตภูมิแยกหัวใช่ไหมครับ พอไปถึงควนเนียมป้าอยากไปอะไรเนาะ เวียนทางกอยอที่กับเรา ผมว่ามันบอกผมอยู่ควนเนียมนะ ยังไม่เอา ถ้ามันเนี่ยมาอยู่บ้านกอยอ ผมไปบ้านกอยอ
ไปทางนี้ไม่ว่า แต่ว่าเราทางบ้านคุณ
มาเนี่ยมันไม่ว่าหรือมันตั้ง
แต่ว่าเห็นไหม เดี๋ยวแต่เริ่มมา ลูกปีไอ้โลเคชั่นไป แกเวียนไปนู่นกว่าเลี้ยว ที่จริงมันต้องมาทางนี้นี่
มาจากตรงโลเคชั่นชัดเจนว่า
เนี่ยในโลเคชั่นเลย แกพอทางนู้นเลยว่า มัน
ไม่รู้ แต่ผมเจ้าอันนี้พวกมันก็ต้องโลเคชั่นไป
ตอนนั้นมาแล้ว ร้านน้ำนี่ก่อนนะ
ไม่แต่เล็กเรายังใจยัง GPS เราไปถึงเชียงใหม่หน่อยปุ้ง
เออ แต่เล็กจริงนะ
รถมันไม่ผ่านเลย เบอร์นี้ มันอุโมงค์มั่ง ลอดอุโมงค์
เออ วังนี้ผ่านลอย ตอนนี้มันไปตรงๆ เห็นไหม ว่างั้นแหละ ไปไม่รู้ขึ้นทางไหน ผมขึ้นนู่นแหละ แกได้บอกพัทลุง ขึ้นไปเลย ไปสุราษฎร์ ออกพัทลุง
มาไปสุราษฎร์ขึ้นได้ลาว มึงลาง
แล้วเล่นบ้านมันจี้ไปนู่น ว่าแล้วมันไปเลยลบทางนี้
อ๋อ
โอ้ แต่ลงหลายคนเลย ผมว่าของบ้านมันป่าโยงลบไปนู่นเห็นไหม โยงลบไปตะบาสุราษฎร์ พอขึ้นมาแล้วมันเลี้ยวไปทางนู้นก่อน แล้วก็มันไปเวียนลบทางนี้
ไม่ เขี่ยขี้ดินนะ เขี่ยขี้ดินออก พี่น้องต้มน้ำต้มแล้วไหมอะ จังดิ <laughs> คนกลับไปนอนก่อนนะไม่พรือ เนี่ยดึกหมดแล้ว
ไม่จะยอมนอนเลยตอนนี้
ลองคุยเลยละ
ไม่ ไม่ คุยเลยแล้ว อย่าพูด ไม่มาก่อน
แต่อันนี้มันก็ดีจริง มันไม่ต้องระวังเลย ไม่เหมือนไอ้นั้น ไอ้นั้นมันระวัง
ร้านบ้านจ้ะ อ๋อ
เรียกก่อน เรียกก่อนนะ ขี้ดินผม เขี่ยหน่อยๆ เขี่ยหน่อยๆ
ไม่ว่าถ้าไม่ไปเบียดนะ
ผมทุกทีถ้าเราเหมือนก่อนมันหมดตั้งมันกว้างว่าทางเข้ามานี่เลยนะ แต่มันเป็น
กับมัน
ไกลๆ โค้งหน่อยๆ นะ หัวลาก ล้อสามล้อหลัง บุ้ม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  หัวปาด
โอ้
สามล้อเม็ดเลยข้างนอก
ห่างนอกเลย
ห่างพื้นเดียว
อันนี้เราไปตอนนี้ ซึ่งต้องข้ามผ่านนะครับ เขาผ่านทับเรือ
เออ ว่าเห็นทำไว้นานนะ ไปตรงนี้
มัน ซึ่งเดี๋ยวเลี้ยวนั้นไม่ได้ โจ๊กกับก็ผ่านนั้นก็อย่าระเบิดนะ ซึ่งกระโจ๊กไอ้อุ้ยวันก็ระเบิดนะ
เจ้าของก็เองมีอะ ได้ทั้งนั้น มาปูไว้เลย
เพื่อนไอ้ยางไม่ได้กระตากันแล้ว
ตาไม่ต้อง ยางกันเม็ดเรเดียน
อันนี้ตากันเยอะนั้น
ตากัน โอ้ จ้าโบกมือว่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว ผมบอกให้
โอเค กาตาปะ ผมว่าตาเขียวไม่แล้วป่ะนี่ ต้องเล่นกวยกัน ตาเขียวจัดนี่ ขนาดร้อนเตียงนะ เราเมื่อนี้ตัดเกต ใจถนนใจเลยได้ ตาเขียวเม็ดนี่ ตาเบิดไปเลย
เป็นแพ็กกันดีขึ้นมาบอกเป็นแพ็กกัน
ย้อนขึ้นแล้ว
เป็นแพ็กกัน มันหลังอยู่จ้ะ
ไม่ใช่ไอ้ ไม่ไอ้รักจริง
ถ้ากลางวันมันจะกินว่า
มัน
เสียเวลา 2 วันเลยใช่ไหมลูกพี่
ใช่ 2 วันวันนี้แล้ว แล้วคืนเดือนละบาทเลย
ที่ 7 ว่า
ที่ 7 ว่า
ครับ มาติดพอดี
น่าคืนนี้ได้เนอะ ไม่ต้องนอนแล้ว คืนนี้น่าว่าวิ่ง
ผมบาโลกาโม่อะไรวะ
วันนี้ เดี๋ยวขึ้นมานอนมากขึ้น ตัวนอนมากขึ้น
เดี๋ยว โอ้
น่าว่าเต็ม คืนนี้ลงลาว
กล้องก็ดี
ไม่ดู
ตรงหน้าที่อะไร ติดรังที่ร่มหัว
โอ้ แต่เดือนนอนได้นอนไม่ถึงอาทิตย์ เต็ม เต็มดี
ดุนครับไม่โก้แต่ว่าท้อง
มาถึงครับ วิ่ง วิ่ง 10 ล้อ วิ่งเนี่ย วิ่ง 10 ล้อเนี่ย
น้องกับมาเลยว่าน้องกับ
น้องกับกระทิงนี่
น้องกระทิงแต่เล็กผมก็กินครับไม่โก้อยู่
ผู้มาดี ต้องมาตี 9 ตี 9 ไปใกล้จะได้ ต้องจับก่อน
น้องกระทิงขวด ก็คนไหนว่าจะเกิดคนถึงขวดก็ยาวหรอว่ากันขึ้น
มัน
ขับนอนเนี่ย
ก็เลยไม่เยี่ยมมันก็
ใช่
แต่เล็กก้างเนี่ยมันจะเล่นไปทั้งวันทั้งคืน
เราลักต้มไหม ไอ้เบากันลมไหม กึ่งเม็ดนี่ ลมไปเลย เม็ดมันเลยเลย ลมรื่น
โอ้ย เด็กเลย ไม่นอนกันเลย ดีดกันเลย ดีดกัน ดีดกัน
มา นี่คือของผมกรรมกร ก็ตุกเดียว ไม่ถูกก็
บ่ได้เกิดได้วันสามวันทุกวัน
ก็ตุกเดียว
ได้วัน 60 ลิตรนี่ว่ามันลมมาอย่างเดียว
ต่างเรื่องตกต่างเรื่องมือต่างเรื่องมือจับต่างเรื่องที่นอนต่างเรื่องเที่ยวนี่ข้างนี่คือข้างนอน
ต้องไปดูคลิปนึงเลยนะ ตัวสั้นนะ นี่หัวมันเหลือไม่ทัน นั่น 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 ของพี่ยัง
ของพี่ยัง
นั่น นั่น ที่กลัวฮะ
พยายามช่องอยู่คนเดียวต้อง
คนนึง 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 อะไรนะ ที่เขาพูดแล้วก็ไปอยู่ ตายมึง วัวอะไรนะมึงเนี่ย วัวอะไร วัวสามเหลี่ยม วัวหลุก วัวมันลุกอยู่ ต้องไปอยู่ ผมตัดอยู่ ตัดว่าไม่ยกเพชรอยู่นั่น ไอ้เสียผ้าที่เพชรที่เท้าเลย มันตัดที่ยางนี่ เราไปเขียนฟันอยู่ตรงที่ยางนี่ ที่บอกว่ายกที่ยางนั้นติดเถ้าแก่มา เถ้าแก่ลูกน้องนั้นเที่ยงที่ยางเขาเดี๋ยวโม่ว่างที่ออกไม่ติด บอกว่าแล้วติดจะตายโม่มันจางทหาร ทหารมาที่ก็คนมาว่าป่าที่เขาก็เลยว่าโรงงานเลย
อันมันดีดเลยไหม ฮะ เข้าใจ มันดีดเลยไหม แต่เดี๋ยวมันดีดนะ
กดอยู่ตานู้นก็มันกดอยู่ ตานู้น มันหมุนก็ไม่ถึงเราแล้ว
ไม่ว่ามันดีดมันก็เดี๋ยวไม่
เป็นเด็กเย่อยู่ มันกำอยู่ เออ มันกำอยู่ ไม่หมุน หมุนไปตาดู
มันกำลีเลย
เออ มันกำ
ที่แล้ว เรียกว่าที่นู้น ตัดมาใหญ่ ตัด หมุน
หมุน หมุน
หยุด มันไม่หยุด หมุน วิ่งอะ เรายิงวิ่งมา ยิงหมุนมันนู่น
แต่มันวันนั้นมันไม่ตกใจ มันตั้งตรงนี้ ผมหมุนนึงกับหนังอยู่นั่นแหละ มันไม่โดด มันยึดเองมันเนี่ย
ไม่ยึดกับกูหนังอยู่นี่
หนังอยู่นี่ไม่ไปเลย ไม่เล่น
แต่ตกใจ
อยู่วันช่วงไม่วันนั้นนะ เดี๋ยวสู้ก็เปลี่ยนมาได้เสียงฟัง แต่ว่าไอ้โอ๊ตไปเอาไว้ต้องไอ้รอยที่เดี๋ยวว่าลากไปยักนั่นเลย ลากมาที่อาโลในป่ายางนั่นเลย อยากเอาแทรกเตอร์ลากมา ลากขึ้นนั่งโรเบตเลย แทรกเตอร์ลากขึ้นไปเลย แทรกเตอร์อยู่บนโรเบต แมคโครอยู่บนโรเบต
ไปพร้อมกันเลย
อันนั้นถึงกับถอยมาทีนี้
นี่นักฆ่าปากตายนะ
ถึงถอยชนกับไอ้ 10 ล้อพื้นเรียบ ถึงกับแทรกเตอร์เลย ถอยชนมาทีนี้ ถอยชนแมคโครมา ขึ้น 10 ล้อพื้นเรียบ
นี่เข้าทุกทุ่ม นี่มันอยู่เข้าทุ่มที่ตั้งแล้ว
ที่ตั้งกัน รู้จักกันนานจังแล้ว
เข้าทุกทุ่มเลย นักฆ่านี่ครับ
โอ้ เพื่อนน้อง
ไม่เพื่อนนักฆ่าแมคโครแทรกเตอร์
เพื่อนน้องก็ว่ารู้จักกันนานกัน โกน้อง
โลโกน้องไง
โกน้อง ไม่มาทีเดียวนี่ อีมา อีมาเลยว่า
โอ้ เนี่ย โกน้องแกเล่แล้วในคลิปผมแกเล่ทุกคลิปกันนะ
แล้วไอ้ 145 165 กับ 88 ที่ผมชอบกันของครับ เคยอยากครับ
อ๋อ อันนี้ 165
นี่แกได้ชื่อ ไม่ใช่ชื่อแล้ว ออด ออด อะไร ออดมา
นะ ออด ออด ออดอยู่หนองแครงนู่นนะ ออดนะ มันนั่นนะ ออด
ออดอ้วนนะ
มัน ออด
ไปกับกูเลยอยู่
คน 99 ใช่ไหม
อยู่นู่น อยู่ย่านตาขาวไหม ที่ว่าที่วันได้ขอดที่ดำไหม ไอ้สามคนนั่นน่ะ กูได้แกเหยียบ ผม
ไม่รู้จัก โอ้ อันอยู่ย่านตาขาว
อ้วนแกเอา 88 กูน้องเอา 165 ซึ่งชวนออดนั่นแหละไปครับมา ต้องคนกูน้อง
เดี๋ยว 165 กันที่เก้าใช่ไหม
ครับ
นู่นจออยู่เต้นบีบีนู่น
ที่มาติดเต็มไม่เดียว
มัน
อะไร ช่วยบอลติดเต็มนึง
มัน
การก่อสร้างกันนะ
ครับ อันนี้มาทำใจที่ว่าอะไรติดเต็ม
ไม่ว่าไม่ทำ ทำ เขาทำมาแล้ว
โอ้ เขาทำที่มา
แล้ว มาติดเทปอย่างเดียวนี่
โอ้
ครับ คือว่าไม่ได้งานเส้นนี่ต้องกันนะ ที่ไป
กัน
กันเร็ว มันฟิตของเขาเร็วครับ
กันไม่กันทำเนี่ยไม่ได้เลยทำเลย
แต่ว่าเหมือนกับทีมงานบางทีเรามาเจอเนี่ย ก็เราได้อยู่แล้ว
มัน
เข้าใจกันอยู่แล้ว
ใช่
แต่ถ้ามาทีมงานก็ต้องเอากำไร เพราะว่าเรามีลูกน้องนะ เรามี
ไม่ เอากำไรทุกคน มัน
แต่ว่าเมื่อ
ไม่มีใครไม่เอากำไร
บางทีกับเราสัก 40 เป็นนั่นนะ ให้เราไปทำต่อเราเป็นนั่น
อย่าว่ารถจะไปเปิดปืนกับกำไรกันนะ โอ้พี่นี่
คันนั้นซ่อมได้ไหม 145 เดี๋ยวมาจากผมเหรอ
ซ่อมแล้ว
คันนั้นก็เดิมกันหมด
นัวไปทำปากกาปะยางอยู่ที่ข้างโรงพยาบาลนู้น
เครื่องเลยอย่าสตาร์ทรอบเดียวทิ้งกันนะ
มัน
ไม่เป้งกันนั้น
ครับ
300,000 วันหน่อยดิ เหลือเชื่อกันนั้นมันไม่ขึ้นโคตร แต่ว่าพาวเวอร์ติดรถ
จากกระพุ้งอะนะ จากนี้นะ บอกเลยว่าเหลือจากกูน้องแล้ว
แล้วที่เราไปเอาที่นู้นเจ้าเดียวไหม เถ้าแก่ ที่ไปเอาเข็ดนั่น วันนี้เราไปเอาเข็ดคืนนั้นเจ้าเดียวกันไหมเนี่ย
ใช่ เป็นเด้งได้ไหม
แค่แต่ลูกหมูนู้นมันติดลำว่าขึ้นรถได้คือนะ
ยาวนะ
เดี๋ยวอยู่กลางวันที่นั้น ไม่ต้องตีใช่ไหม
ไม่ตีนี่ ไม่ได้เรียกว่านอนในรถ โอ้ ออกเลยครับ ตายออกแล้ว ได้แป๊บ ได้แป๊บ ได้เว้ย
รถแล้วเลย หิ้วได้เลย ไปหิ้วเลย หิ้วตังหมดแล้วก็ได้ หิ้วตังหมดแล้วก็
ไม่ ถ้าว่าใส่ 10 ล้อเลยได้ไหม
ได้ไหม
เออ เอาไปให้แกใส่ 10 ล้อมาได้ ขอใส่ 10 ล้อเลย เข้าใจ ใส่ 10 ล้อเลย เดี๋ยวนู้นแก 10 ล้อมาเลย ใส่ 10 ล้อมาเลย มั่ง
ไม่ต้องมั่ง
ไม่ต้องดับแล้ว
ไม่ต้องยกขึ้นยกลง ยกขึ้นทีเดียวเลย เอา ตอนนี้ยิงไปไหน เอาแล้ว อันนี้ประมาณสักตันได้นะวะนี่
ที่ตัน ตันได้ไหม
สักตันได้นะวะ ยัง ออกก่อนนะดู เพื่ออันนั้นกัด
เดี๋ยวเข้าไปไกลแกเลย มันโอ้กันไม่โก้กันกลับบางที
นั่น
เราไม่น่าเดินลงไปทำไมอะ มันตื้นเลย ได้ครับ ได้ ได้เลยเหรอ ได้ไหม
ได้ แต่งเลย หมุนก่อนแหละแต่ง หมุนไปแกถึงก่อนต่อแต่ง ป่ะ ป้าตั้งดูนะจานเลย อย่ากลับเป็นนี่เรา <laughs> ไม่อดไปบ้านเลย รถเก๋งนี่จริงเลย ไหนว่าเจอมาไม่ใช่ว่าได้เล่นรถเก๋ง
กันได้แต่ว่าตัดไม่ได้ ไม่หาย หายเดียว มองดูเลย มันบิดขึ้นฟง
บีบไปแป๊กก่อน
บีบุ้ม บีบุ้ม
ดี 12 นี่ตั้ง 12 มันตัดยางไปอยู่ขึ้นทีเดียว
ไม่จบ ไม่จบแล้ววันนี้ โอเค คลิปนี้บ๊ายบาย สำหรับแมทๆ กัน ไม่จบ ไม่จบ ถึงแล้ว โอเค สวัสดีครับผม